บิ๊กโจ๊กนะครับรับสนิททนายตั้มปัดสั่งให้ตำรวจท่องเที่ยวยกกระเป๋าที่สนามบินระบุทนายประชาชนต้องทำจริงไม่ใช่หิวแสงนะครับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหก ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผบตรนะครับกล่าวถึงกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์คลิปตำรวจท่องเที่ยวอำนวยความสะดวกให้กับลูกฟาร์มของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนที่สนามบินสุวรรณภูมิพร้อมระบุนะครับเพราะทนายตั้มมีความสนิทสนมกับตนว่ายอมรับว่าสนิทกับทนายตั้มหลายคนผมก็มีความสนิทสนมเพียงแต่ว่าทนายตั้มเป็นคนที่ชอบโพสต์ภาพเหล่านี้จึงออกไปปรากฏต่อสาธารณะการที่รู้จักสนิทสนมกันไม่ใช่หมายความว่าให้ทนายตั้มไปทำผิดกฎหมายได้ส่วนที่ตำรวจท่องเที่ยวไปหิ้วกระเป๋ากับภาพที่ประกบ กับภาพที่ปรากฏเนี่ยต้องเรียนว่าผมไม่ได้สั่งนิสัยผมเป็นคนเข้มงวดเรื่องวินัยผมจะไม่สั่งลูกน้องทำแบบนี้อยู่แล้วอีกอย่างการที่มีตำรวจท่องเที่ยวไปรับใครก็ตามที่เป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจท่องเที่ยวต้องไปตรวจสอบให้ได้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้ใครสั่งนะครับมันหาไม่ยากว่าใครสั่งแล้วไปรับได้อย่างไรมันเสียหายต่อภาพลักษณ์ของตำรวจเพราะฉะนั้นขอเรียนตรงๆว่าเราเป็นตำรวจรู้จักทุกคนได้หมดและรู้จักกับผมแล้วจะทำผิดกฎหมายไม่ได้ไม่ใช่ว่ากินข้าวกับผมแล้วจะไปยิงใครก็ได้ถ้ากินข้าวกันรู้จักกันถ้าทำผิดกฎหมายก็จับแล้วห้ามโกรธกันนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวต่ออีกว่าเช่นเดียวกันกับทนายตั้มรู้จักนะครับกันยังไม่มีอะไรที่เป็นความผิดนะครับถ้าเป็นความผิดก็ต้องดำเนินคดีกับทนายตั้มเช่นเดียวกันทุกอย่างมาตรฐานเดียวกันหมดที่มีภาพตนปรากฏกับทนายตั้มเป็นภาพจริงเขาเป็นทนายบางทีก็มีกลุ่มเพื่อนทนายก็มาพูดคุยกับเรื่องคดีต่างๆเพราะผมทำงานด้านสืบสวนสอบสวนบางทีคนอื่นเอาไปโพสต์หรือทนายตั้มเอาไปโพสต์ก็เกิดประเด็นขึ้นมา ผู้สื่อข่าวถามว่าทนายตั้มนำภาพไปโพสต์และจะเกิดความเสียเสียต่อภาพลักษณ์หรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าก็ไม่ได้กระทบอะไรทุกวันนี้ทนายตั้มก็มีทนายทนายฟาร์มอยู่นะครับคดีฟาร์มของเขาก็ต้องไปต่อสู้กันเองวันนี้ไม่มีใครมาฟังเขาแม้แต่อัยการยังสั่งคดีเขาอยู่ไม่มีใครไปแทรกแซงได้ผมเองก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับคดีของเขาขนาดตำรวจด้วยกันผมยังจับถ้าทนายตั้มผิดผมก็ต้องจับอย่าไปคิดว่ากินข้าวกับผมรู้จักกับผมแล้วจะทำผิดกฎหมายได้เราเป็นตำรวจเรารู้จักทุกคนทุกสังคมไม่ว่าจะเป็นนะครับข้างบนข้างล่างไม่ใช่แต่ทนายตั้มที่รู้จักหรือกินข้าวคนอื่นก็เหมือนกันแต่ทนายตั้มชอบที่จะโพสต์เมื่อถามถึงการที่ทนายตั้มซื้อของแบรนด์เนมอย่างเช่นเสื้อเน็กไทมามอบให้ผิดกฎทางราชการหรือไม่รองผบตร ถามกลับว่าซื้อให้ใครภาพที่ปรากฏไม่ใช่วันเกิดของตนแต่เป็นวันเกิดของภรรยาเขาไม่ได้ซื้อให้ผมผมไม่เคยเอาของอะไรจากเขาเลยไม่มีใครซื้อของมาให้ผมได้ตั้มไม่มีปัญญาซื้ออะไรมาให้ผมมีแต่ผมต้องให้เขาด้วยซ้ำใครจะพูดอะไรก็ตามอยู่ที่ความเป็นจริงส่วนทนายตั้มวันนี้เมื่อเขาทำอะไรไปผลลัพธ์ก็ต้องเกิดกับตัวเขาเองวันนี้จะเห็นว่าสิ่งที่เขาทำอะไรไปจริงบ้างไม่จริงบ้างสุดท้ายผลลัพธ์ก็ตกอยู่ที่ตัวเขาเองโลกโซเชียลมีเดียใครทำอะไรนะครับไม่จริงไม่ต้องรอให้ถึงรายงานหรอกสังคมจะตรวจสอบเองเมื่อถามว่านะครับจะเรียกทนายตั้มมานะครับปามหรือถอยออกห่างหรือไม่เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ภาพลักษณ์เสียหายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าอันไหนคือพวกก็คือพวกหลักของผมไม่ใช่ว่าวันนี้เขาแย่แล้วจะไปทิ้งเขาไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าเรานะครับไม่ช่วยสนับสนุนเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพื่อนก็คือเพื่อนพวกคือพวกทนายตั้มผมปามไปเยอะแล้วบอกไปตั้งนานแล้วว่าการเป็นทนายเพื่อประชาชนมันไม่ใช่ทนายที่หิวแสงการเป็นทนายประชาชนต้องไม่ใช่ทนายเซเลบต้องเป็นทนายต้องเป็นทนายที่ทำจริงทำให้ประชาชนเห็นเมื่อถามอีกว่าดูเหมือนเขาจะไม่ฟังรองผบตรกล่าวว่าเขาไม่ใช่ญาติผมเขาจะมาฟังผมได้ยังไงแต่เราก็เตือนในฐานะเป็นน้องผมไม่ได้สนิทอะไรถึงขนาดนั้นแต่ต้องบอกให้เขาทำอะไรได้แต่ถามว่าที่ผ่านมาเราดีกันแต่วันนี้อยู่ๆมาให้ตัดกันเลยคงไม่ได้วันนี้เขาตกอับเราจะไม่ทิ้งเขาเป็นคนที่คบไม่ได้นะครับเมื่อถามอีกว่านายชูวิทย์ ได้เตือนให้ระวังการกระทำของทนายตั้มจะทำให้ได้รับผลกระทบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าต้องขอบคุณพี่ชูวิทย์แต่ผมรู้ว่าผมอยู่แค่ไหนนะครับผมรู้จักกับใครก็กินข้าวกันบางคนเป็นผู้ต้องหาที่ประกันตัวออกมาผมก็กินข้าวด้วยแต่ถ้าไม่โพสต์ก็ไม่มีใครเห็นแต่ทนายตั้มเป็นคนที่ชอบโพสต์ก็ได้มีการเตือนไปตั้งนานแล้วเป็นทนายประชาชนต้องทำจริงแต่ไม่ใช่ทนายหิวแสงหรือทนายเซเลบนะครับสิ่งที่เขาเจอวันนี้เป็นบทเรียนไม่ต้องมีใครไปสอนเขาสิ่งที่เขากำลังเจอจะเป็นบทเรียนให้เขาส่วนผมจะโดนผลกระทบกระทั่งบ้างก็ไม่เป็นไรถือว่าเรารู้จักกันนะครับคนสองคนทะเลาะกันสะเก็ดกระเด็นมาโดนผมบ้างก็ไม่เป็นไรและการที่คนสองคนทะเลาะกันผมก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้โกรธพี่ชูวิทย์เพราะผมถือว่าไม่เป็นเรื่องจริงถ้าเป็นเรื่องจริงป่านนี้ผบตรตั้งคณะกรรมการสอบผมไปแล้วส่วนที่มีการคุยกับคุณชูวิทย์เมื่อวานยี่สิบสี่เพราะเห็นว่าเขาโพสต์ที่อธิบายให้เขาฟังเรื่องที่ไม่เป็นจริงใครทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบไปก็อันนี้ก็คือเป็นการให้สัมภาษณ์นะครับของ เรื่องเป็นการให้เป็นการให้สัมภาษณ์ของ ของบิ๊กโจ๊กเองซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็มีข้อมูลอันนึงนะครับที่ออกมาก็คือเรื่องของว่านะครับไอ้การที่รูปภาพที่คุณชูวิทย์ออกออกมาโพสต์เนี่ยเป็นรูปภาพของ ข้อความที่เป็นงานวันเกิดของแฟนซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ออยศรีและผองเผือกนะครับก็ได้มีการโพสต์เอาไว้แบบนี้ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากว่าออยศรีกับผองเผือกได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ครับด้วยความเคารพสวัสดีค่ะบิ๊กโจ๊กคือเพจออยศรีและผองเผือกมีข้อสงสัยเล็กน้อยจึงเกิดคำถามขอความกรุณาพิจารณาในคำถามของประชาชนที่มีความสงสัยด้วยนะคะหวังว่าจะไม่โกรธเพราะหนูเป็นเด็กผู้หญิงประชาชนคนหนึ่งที่สงสัยไปตามเรื่องตามราวที่เกิดขึ้นที่ท่านตอบนักข่าวท่านได้มีการไปงานวันเกิดของภรรยาทนายตั้มและทนายได้มาวันเกิดภรรยาของภรรยานะครับวันเกิดของภรรยาของบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับเมื่อห้าปีที่แล้วภาพแรกเนี่ยนะครับจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ใช้สอบถามไม่ทราบว่าภาพซ้ายหรือภาพขวาเป็นงานวันเกิดของภรรยาท่านคะในรูปนะครับฝามือเมื่อดูจากรูปเต็มๆแล้วแคปชั่นเขียนว่า Happy Birthday to พี่โจ๊กนะครับตามแนบมาให้ดูด้วยค่ะนะสรุปรูปนี้เป็นงานวันเกิดของใครกันแน่คะและจากการแต่งการขออ่าแต่งนะครับแต่งกายนะครับของทนายสิทธาเป็นเสื้อแขนยาวอ่า โลคอลายนะครับซึ่งเป็นเสื้อคอลเลคชันในปี สองพัน ยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทนายตั้มใส่เสื้อตัวนี้เมื่อปี หกห้า นี้เองค่ะแล้วในรูปเขียนว่า ยี่สิบ week ยี่สิบ week เท่ากับ ยี่สิบ อาทิตย์นะครับยี่สิบคูณเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบวันหารด้วยสามสิบก็เท่ากับ สี่ สี่จุดหกหก เดือนตอนนี้อยู่ในช่วงเดือนที่สี่ของปีหกหกเทียบได้ว่ารูปนี้น่าจะปลายปีหกห้าหรือเปล่าคะสรุปรูปนี้ถ่ายเมื่อไหร่กันแน่คะสามในรูปฝ่ามือน่าจะเป็นงานวันเกิดของภรรยาท่านเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับเนื่องจากคอลเลคชันได้เขียนว่าขอบคุณพี่โจ๊กพี่กุ๊บที่มาร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องนะคะตามรูปที่แนบมานะคะส่วนภาพนะครับบนสื่อ Post Today นี้เป็นภาพวันเกิดภรรยาท่านเมื่อห้าปีก่อนใช่หรือเปล่าคะดังนั้นไม่ทราบว่าภาพซ้ายมือหรือภาพฝามือที่เป็นงานวันเกิดของท่านเมื่อห้าปีที่แล้วทางเพจทางเพจเนี่ยสอบถามเพื่อความกระจ่างภาษาคนหนึ่งนะครับเท่านั้นนะคะใครใครขอความกรุณาด้วยนะคะอย่าโกรธนะคะใจคอไม่ดีแต่อดสงสัยไม่ได้นี่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเพจนะครับอ่า ออยศรีและผองเผือกนะครับผองเผือกเนี่ยอ่าก็ต้องบอกว่าเอาข้อมูลตรงนี้ออกมาซึ่งแน่นอนภาพนะครับถ้าเราดูกันเต็มๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นภาพนะครับที่บอกว่า Happy Birthday อ่าพี่โจ๊กอ่าพี่โจ๊กก็คือน่าจะเป็น พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือเปล่าคงไม่ใช่เมียนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าภาพที่ออกมาที่คุณชูวิทย์เอามาโพสต์เนี่ยก็เป็นภาพนะครับที่เขียนว่าเทพจอกับทนายตั้มนะครับแล้วก็อธิบายถึงความสัมพันธ์ซึ่งแน่นอนครับว่าบิ๊กโจ๊กก็ออกมาบอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่ตัวเองไปงานวันเกิดของเมียของภรรยาของทนายตั้มและก็ทนายตั้มเองก็มางานวันเกิดของภรรยาของบิ๊กโจ๊กซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องโอ้โหเป็นร้อนแรงเป็นกระแสและแน่นอนครับว่าตัวบิ๊กโจ๊กเองนะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นซึ่งแน่นอนครับข้อมูลต่างๆที่ออกมาตอนนี้มันก็ทำให้ทุกคนสงสัยเรื่องของบิ๊กโจ๊กเป็นอย่างมากกับทนายตั้มซึ่งแน่นอนครับว่าในเรื่องของทางกฎหมายเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรผิดแต่การที่ทนายตั้มกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยที่สนิทกันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอีกหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจแล้วก็การที่มีตำรวจท่องเที่ยวนะครับไปรับถึงสนามบินเนี่ยซึ่งแน่นอนครับก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็เคยเป็นใหญ่อยู่ในนะครับตำรวจท่องเที่ยวอยู่แล้วอันนี้คงจะปฏิเสธไม่ได้ซึ่งมีความสัมพันธ์อันเก่าอันแก่กันอยู่หรือเปล่าอันนี้เราก็คงจะไม่รู้ก็คงจะต้องติดตามกันเรื่องนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่างานเข้าบิ๊กโจ๊กอย่างกระหน่ำ summer sale จริงๆนะครับทุกอย่างไม่ว่าเพจต่างๆไม่ว่าคุณชูวิทย์ขุดในเรื่องของความสัมพันธ์กับบิ๊กโจ๊กกับทนายตั้มเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายเพราะว่าเป็นเป็นที่สงสัยอย่างมากและสิ่งที่บิ๊กโจ๊กออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันก็ดูขัดขัดกับข้อมูลที่ออกมาตอนนี้ทั้งหมดเลยต้องบอกก่อนว่าโอ้โหงานนี้ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับว่างานนี้สรุปแล้วบิ๊กโจ๊กจะเป็นยังไงจะเละเป็นโจ๊กหรือจะเป็นเทพโจ๊กเหมือนเดิมมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ